สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกถนนเคหะร่มเกล้านะครับ สำหรับถนนเคหะร่มเกล้าเนี่ย เข้าไปทางไหนนะครับ คือเข้ามาทางถนนร่มเกล้านะครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ข้อมูลนิดนึงนะครับแต่ปกติเนี่ย เคหะร่มเกล้าก่อนหน้านี้ถนนทางเข้าเป็นเพียงซอยนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นถนน แล้วก็ขยายถนนให้ใหญ่ขึ้นเพื่อความสะดวก เพราะว่า ในการเคหะ ร่มเกล้าเนี่ยมี ประชากรหรือว่าผู้คนค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ จะบอกว่า ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ นะครับ ก็เลยมี การขยายถนนนะครับ ช่วงขยายถนนก็เคยวิ่งอยู่นะ เนี่ยตรงที่เห็นอยู่เนี่ย ก็เคยมาผ่านมาอยู่เพราะว่า ช่วงนั้นก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็มาพบลูกค้าใน เคหะร่มเกล้าเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนอยู่นะครับ ในหมู่บ้านแถวๆนี้ <coughs> สำหรับ การเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็คือเดินทางมาจากถนนร่มเกล้านะครับ หลังจาก เดินมา ร่มเกล้าเสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวเข้ามาในถนนเคหะร่มเกล้าเพื่อที่จะมาดู บรรยากาศหรือว่าการเปลี่ยนแปลง เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากไม่ได้เข้ามาแถวนี้นานมากแล้วนะครับ หลังจาก ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ ไม่ได้มาอีกเลยสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า นะครับ ก็จะเป็นสภาพเป็นลักษณะไม่มีเกาะกลางถนนนะครับ แล้วก็ เป็นบริษัทห้างร้านทำมาค้าขายเป็นเรื่อง ไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่โตนะครับ เป็นบริษัทธรรมดา คือไม่ใช่ เป็นพวกหรูหราหรือว่าตึกสูงๆอะไรเงี้ยไม่มีนะก็เป็นบริษัท หมู่บ้านบ้านใช้บ้านเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรโฮม ทาวน์โฮมนะครับ ก็คือใช้บ้านเป็นที่ทำงาน แล้วก็ทำมาค้าขายนะครับ <coughs> เนี่ยก็คือตามภาพเลยนะครับ ก็คือมีครบทุกอย่างนะครับ ห้างร้าน ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ สวนสาธารณะพวกนี้ก็มีนะครับตรงนี้ <coughs> แล้วจะ ออกทางไหนนะฮะในการเดินทางทางนี้เนี่ยนี่จะไปทะลุโน่นเลยนะครับ รามคำแหงนะครับ เอามาดูกันนะครับ สำหรับภายในการเคหะร่มเกล้านะครับ ก็จะมี หมู่บ้านกับ การเคหะ ก็คือ จะเป็นสองส่วนนะครับที่อยู่ในบริเวณ นอกจากจะเป็นพวกตึกร้านค้า อะไรต่างๆนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์บ้านแฝดเนี่ยก็จะ เยอะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการเคหะที่สร้างบ้านไว้ให้กับ ประชาชน ก็อยู่ในภายในนี้ก็เป็นแฟลตเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังก็หนาแน่นเหมือนกัน นะครับ ก็เลย เห็นว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่น่าสนใจก็ มาถ่ายทำคลิป เพราะไหนๆก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่าการ เดินทางครั้งนี้เนี่ย คุ้มนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยได้มา ที่เดิมๆแล้วก็ได้แวะไปหาเพื่อนด้วย แล้วก็ อะไรเขาเรียกว่า FC หรือว่าท่านผู้ชมก็จะได้ชมด้วยว่า แถวนี้ก็ น่าสนใจนะครับ นี่ข้างๆนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ หมายถึงข้างซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็น สถานที่พักผ่อนนะครับ ก็อย่างที่เกริ่น เนี่ยตลาด การทำธุรกิจต่างๆก็ค่อนข้างจะคึกคัก นะครับตรงนี้ ก็ไม่เงียบนะครับ ปกติก็ คึกคักอยู่พอสมควร พอเป็นช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เงียบ เขาก็ยังทำมาค้าขายกันตามปกติ นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในถนน เคหะร่มเกล้าอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ออก ที่จริงมันถนนสายนี้ยาวนะครับ หลายซอยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แวะตรงนะครับ คือจะเลี้ยวมาทาง คือจะกลับทางถนนรามคำแหงนะครับ เอามาดูกันต่อครับ <coughs> ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ทางนี้เนี่ย ก็ที่จริงแล้วเนี่ยตรงถนนเคหะร่มเกล้าเนี่ยนะครับ ที่ท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ย คือสามารถออกได้หลายทางเหมือนกันนะ คือไม่ใช่ว่าเขาออกทางรามแล้วออกทางร่มเกล้าไม่ใช่นะ ออก ทะลุไปจนถึง ถนนกาญจนาภิเษกก็ได้นะครับ <coughs> ดูต่อครับ ขออภัยนะครับ ก็แอมก็ไอ เนี่ยก็จะเลี้ยวขวาจริงๆ ถ้าตรงไป ก็จะ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการเคหะเหมือนกัน แต่เราก็ยังตรงอยู่ เดี๋ยวก็พอถึงแยก ที่จะเลี้ยวไปทาง รามถนนรามคำแหงก็ถึงจะเลี้ยว ตรงนี้ก็ตรงไปก่อน อันนี้อยู่ในบริเวณการเคหะนะครับ เคหะร่มเกล้าที่ท่านดูอยู่นี้นะครับ ก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับ มีของครบหมดร้านอาหารร้าน เครื่องใช้ของใช้ต่างๆ ก็มีครบ สะดวกสบายนะครับ ครับดูกันต่อครับ สำหรับ ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ เพื่อที่จะ ปิดคลิปนะครับ เนี่ยเราก็ตรง ต่อ กันมาเรื่อยๆนะครับ วิ่งทางตรง ถ้าเผื่อถึงแยกตรง ด้านหน้าก็ เลี้ยวเลยตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไป ถนนรามคำแหงนะครับ รถก็ไม่ติดนะครับ รู้สึกว่าไปได้ฉลุยเลยเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเลี้ยวขวา กลับบ้านนะครับ กลับทางไหนกลับทาง รามคำแหงนะครับ ตรงนี้ก็ ถนนเคหะร่มเกล้าอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ ออกไป จากถนนเส้นนี้นะครับ อยากจะบอกว่าครั้งล่าสุดที่มานี่ก็ มาธุระนะครับในเขต สำนักงานที่ดินเขตบึงกุ่มนะฮะอยู่ขวามืออยู่นี่แหละใกล้ๆนี่แหละ ถนนร่มเกล้าถนนเคหะร่มเกล้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ครับผิดตกบกพร่องยังไงก็อภัยกันด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ